สวัสดีครับผมบอย BORN TO BEER นะครับผมวันนี้ผมมีอีกหนึ่งอุปกรณ์ที่สำคัญมากๆอีกอย่างหนึ่งสำหรับการหมักเบียร์นะครับนั่นก็คือตัวควบคุมอุณหภูมิตู้เย็นนั่นเองนะครับ อุณหภูมิที่ใช้หมักเบียร์โดยปกติแล้วก็อยู่ที่ราวๆ 20 องศาเซลเซียสนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับชนิดของยีสต์ที่เราใช้นะครับโดยปกติแล้วเขาก็จะเขียนไว้ที่ข้างซองนะครับว่ายีสต์ตัวนั้นเหมาะที่จะหมักที่อุณหภูมิเท่าไหร่นะครับผมอย่างเช่นตัวที่ผมใช้อยู่บ่อยๆนะครับก็จะเป็นตัว Safe LES 05นะครับที่ข้างซองเขาก็จะเขียนไว้ว่า temperature range นะครับก็คือช่วงของอุณหภูมิที่ยีสต์สามารถทำงานได้นะครับก็จะอยู่ที่ 12-25 องศาเซลเซียสนะครับถ้าเราหมักเบียร์ในอุณหภูมิที่ต่ำกว่าที่เขาแนะนำไว้นะครับยีสต์ของเราก็อาจจะหลับแล้วก็ไม่ทำงานได้นะครับส่วนถ้าเราหมักเบียร์ในอุณหภูมิที่สูงกว่าที่เขาแนะนำไว้ยีสต์ของเราก็อาจจะตายแล้วก็ทำให้มีกลิ่นหรือว่ารสชาติผิดเพี้ยนไปได้นะครับเพราะฉะนั้นเราจึงมีความจำเป็นอย่างมากเลยนะครับที่จะต้องหมักเบียร์ในตู้เย็นนะครับผมแต่ว่าอุณหภูมิของตู้เย็นปกติเนี่ยก็ยังต่ำเกินไปนะครับถึงแม้ว่าเราจะปรับเบอร์ที่ต่ำสุดแล้วนะครับมันก็จะอยู่ที่ราวๆ 5-7 องศาเซลเซียสนะครับก็จะเป็นอุณหภูมิที่ต่ำกว่าที่เหมาะสำหรับการหมักเบียร์นะครับผมเพราะฉะนั้นเราจึงจะต้องมีตัวควบคุมอุณหภูมิตู้เย็นตรงนี้เข้ามาช่วยนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาลองใช้งานกันเลยนะครับตัวนี้เป็นของ Inkbird นะครับก็เป็นแบรนด์ที่เขาทำพวก Smart IoT นะชื่อรุ่นของเขาเต็มๆก็คือ ITC-308 WiFi นะครับรูปลักษณ์ภายนอกของเขาก็ดูดีเลยนะครับวัสดุที่ใช้ก็ดูแข็งแรงสวยงามแล้วก็ดูมีคุณภาพนะครับตัวเครื่องเนี่ยก็จะมีส่วนประกอบหลักๆอยู่ 4 ส่วนนะครับส่วนแรกก็จะเป็นตัวเครื่องที่เอาไว้สำหรับควบคุมอุณหภูมินะครับส่วนที่ 2 ก็จะเป็นตัวโพสวัดอุณหภูมินะครับส่วนที่ 3 ก็จะเป็นปลั๊กนะครับปลั๊กตัวนี้สามารถต่อได้ทั้งตู้เย็นแล้วก็ฮีตเตอร์นะครับคือตัวเครื่องตัวนี้สามารถควบคุมอุณหภูมิของตู้เย็นก็ได้หรือว่าจะควบคุมอุณหภูมิของฮีตเตอร์ก็ได้นะครับผมส่วนสุดท้ายก็จะเป็นปลั๊กนะครับอันนี้ก็จะไว้เสียบกับไฟบ้านนะครับผมเดี๋ยวเรามาลองตั้งค่าตัวเครื่องกันเลยนะครับตัวเครื่องจะสามารถตั้งค่าได้ 2 รูปแบบนะครับรูปแบบแรกก็คือตั้งจากปุ่มที่เขาให้มานะครับก็คือกดปุ่มพวกนี้เพื่อตั้งค่าได้เลยนะครับกับรูปแบบที่ 2 ก็คือการตั้งค่าผ่านแอปพลิเคชันในมือถือนะครับก็โหลดแอปพลิเคชันแล้วก็สามารถตั้งค่าได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะทำแบบที่ 2 ให้ดูก่อนนะครับก็คือจะโหลดแอปพลิเคชันแล้วก็จะใช้แอปพลิเคชันในการตั้งค่านะครับอันดับแรกก็เสียบปลั๊กไฟนะครับอันนี้เป็นปลั๊กไฟบ้านนะครับผม โอเคจากนั้นก็หยิบมือถือของคุณขึ้นมานะครับแล้วก็เชื่อมต่อไปที่ Wi-Fi 2.4 ที่บ้านนะครับจากนั้นก็โหลดแอปที่ชื่อว่า Inkbird Smart นะครับ นี่ตัวนี้แล้วก็ทำการ install เลยนะครับ รอสักครู่ เสร็จเรียบร้อยก็เปิดแอปขึ้นมานะครับ ก็ agree ไปเขาก็จะให้เราลงทะเบียนนะครับก็ใครที่ยังไม่ลงทะเบียนก็เข้าไปลงทะเบียนได้ที่ Sign up นะครับส่วนตัวผมเนี่ยลงทะเบียนไว้แล้วนะครับผมก็ล็อกอินเข้าไปนะครับผม ก็ใส่ username password ที่เราลงทะเบียนไว้นะครับ จากนั้นก็ sign in เข้าไป เขาก็จะบอกว่า add อุปกรณ์ตรงนี้ก็ got it นะครับแล้วก็จะทำการ add อุปกรณ์นะครับก็คลิกไปที่ add device นะครับ จากนั้นก็เลือกไปที่อุปกรณ์ของเรานะครับก็คือ ITC-308 WiFi นะครับ Location ก็ only this time ก็ได้นะครับ แล้วก็กรอกรหัส WiFi ที่บ้านของเราไปนะครับ Next จากนั้นเขาก็จะให้เราดูว่าเราเห็นไฟ LED กระพริบไหมที่ตัวเครื่องนะครับ ถ้าเราเห็นว่ามันกระพริบอยู่นะครับ ก็กด confirm นะครับ แล้วก็กด next
ในกรณีที่เราไม่เห็น LED WiFi กระพริบนะครับ ก็ให้กดไปที่ปุ่ม WiFi ค้างไว้จนขึ้นข้อความว่าแอปนะครับ จากนั้นไฟ LED ก็จะกระพริบนะครับ แล้วเราก็ค่อยติ๊กที่ Confirm แล้วก็กด Next นะครับผม
ตัวมือถือมันก็จะทำการ search หาตัวเครื่องนะครับ ก็รอสักครู่หนึ่ง โอเค เรียบร้อยก็กด done นะครับผม เสร็จแล้วก็คลิกเข้าไปที่อุปกรณ์ของเรานะครับ ก็จะเจอค่าของอุณหภูมินะตอนนี้นะครับ ที่โพสวัดได้นะครับผม ส่วนค่าอุณหภูมิที่เราจะตั้งนะครับ ก็มาที่ตรง SV นะครับ ตรงนี้เราก็จะสามารถตั้งค่าได้นะครับ คลิกเข้าไป สมมุติผมเอาที่ 18 แล้วกันนะครับผม ก็กด confirm โอเค ตัวเลขก็จะอยู่ที่ 18 นะครับ จากนั้นเราก็ไปที่ setting นะครับ ตรงนี้ก็จะมีหัวข้อให้ตั้งอยู่ 7 หัวข้อนะครับ หัวข้อแรกนะครับเป็น heating hysteresis temperature นะครับ ก็เป็นตัวตั้งค่าให้ฮีเตอร์ทำงานถ้าอุณหภูมิต่ำกว่าที่เรากำหนดไว้ 2 องศานะครับ อย่างเช่นเมื่อกี้ผมตั้งอุณหภูมิไว้ที่ 18 องศานะครับ และตรงนี้เราตั้งไว้ที่ 2 ถ้าอุณหภูมิต่ำกว่าที่เรากำหนด 2 องศาจาก 18 ลดเหลือ 16 เนี่ยฮีเตอร์ก็จะทำงานเพื่อให้อุณหภูมิกลับไปที่ 18 นะครับผม ตรงนี้เราก็จะเข้าไปตั้งค่าได้นะครับ จะเอา 1 2 หรือ 3 ก็ได้นะครับ แต่ตรงนี้เราเอา 2 นะครับผมก็ confirm นะครับ ส่วนตัวที่ 2 เป็น cooling back temperature ก็เหมือนกันนะครับ จะตั้งค่าให้ตัวตู้เย็นทำงานถ้าอุณหภูมิสูงกว่าที่เรากำหนดไว้ 2 องศานะครับ อย่างเช่นเราตั้งอุณหภูมิไว้ที่ 18 องศานะครับผม ถ้าอุณหภูมิสูงขึ้นไปอีก 2 องศาก็คือ 20 องศานะครับ ตัวตู้เย็นก็จะทำงานนะครับผม ตัวนี้ก็เช่นกันนะครับ เข้าไปตั้งค่าได้ แล้วก็เอาที่ 2 นะครับ confirm นะครับ ส่วนอันที่ 3 นะครับ heat temperature value เนี่ยก็คือเป็นค่าอุณหภูมิสูงสุดที่เรายอมรับได้นะครับ ก็คือถ้าอุณหภูมิในตู้เย็นขึ้นไปถึง 50 องศาเนี่ย มันก็จะเกิดเสียงปี๊บ alarm นะครับผม ดังที่ตัวเครื่องด้วย แล้วก็จะดังที่แอปพลิเคชัน เพื่อเตือนให้เรารู้ว่าตอนนี้อุณหภูมิสูงขึ้นเกิน 50 แล้วนะ คล้ายๆเป็น safety นะครับ เป็น alarm บอกเรา ส่วนอันที่ 4 นะครับ ก็เช่นกันนะครับ เป็น alarm เช่นกัน แต่ว่าจะเป็นฝั่งอุณหภูมิต่ำนะครับ ก็คือถ้าตั้งไว้ที่-5 ถ้าอุณหภูมิในตู้ต่ำกว่า-5หรืออยู่ที่-5เนี่ย ก็จะมี alarm ดังนะครับ ตรงนี้เราก็เข้าไปเซตได้นะครับ อย่างเช่น อันนี้เราไม่-5ก็ได้ เราที่ 0 องศาแล้วกัน โอเค Refrigerator Delay เนี่ยก็คือเป็นช่วงเวลาที่เอาไว้ป้องกันคอมเพรสเซอร์ของตู้เย็นทำงานแบบเร็วเกินไปนะครับผม สมมุติว่าเราตั้งอุณหภูมิที่มันถี่เกินไป ตู้เย็นก็จะเปิดเปิดปิดปิดบ่อยและถี่จนเกินไปอาจจะทำให้ตัวคอมเพรสเซอร์พังได้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวตั้งเวลาว่า ถึงแม้อุณหภูมิจะอยู่ในช่วงที่เราต้องการให้ตู้เย็นทำงานแล้ว แต่ถ้ามันยังไม่เกินเวลาที่เราตั้งไว้ตู้เย็นก็จะไม่ทำงานนะครับผม อย่างเช่นตรงนี้ก็ตั้งไว้ 3 นาทีนะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็น calibration นะครับ อันนี้ก็มีอะไรก็อยู่ที่ 0 ส่วนตัวนี้ก็จะเป็น temperature unit นะครับ ก็สามารถเปลี่ยนได้เป็น Fahrenheit หรือว่าองศาเซลเซียสก็ได้นะครับ เราก็ใช้องศาเซลเซียสแล้วกันนะครับ ก็โอเค จากนั้นเสร็จหมดก็กด back นะครับ หลังจากกด back ก็จะเห็นที่ตัวเครื่องนะ มันจะขึ้นคำว่าแอปนะครับ ก็คือมันรับคำสั่งจากตัวแอปพลิเคชันลงไปที่ตัวเครื่องแล้วนะครับแล้วมาดูที่ตัวเครื่องกันบ้างนะครับ ที่ตัวเครื่องก็จะมี Display LED อยู่ 2 แถวนะครับ อันแรกก็จะเป็น SV นะครับ ตัวนี้เป็นอุณหภูมิที่เราตั้งไว้นะครับ ก็คือ 18 องศานะครับ ส่วนตัวข้างบนเป็น PV ก็คืออุณหภูมิที่โพสวัดได้ณตอนนี้นะครับผม ส่วนบนตัวเครื่องนะครับ ก็จะมีปุ่มให้ set up นะครับ ในกรณีที่เราไม่อยากเซตผ่านมือถือนะครับ หรือว่าแอปพลิเคชันเนี่ยเราก็สามารถเซตจากปุ่มที่ให้มาได้นะครับ ก็คือกดไปที่เซตนะครับค้างไว้ 2 วินาที เครื่องจะเข้าสู่โหมดการ set up นะครับอันแรกเนี่ยก็คือ TS เมื่อกี้เราเซตไปที่ 18 ใช่ไหม ถ้าเราอยากเปลี่ยนก็กดเครื่องหมายลูกศรชี้ขึ้นชี้ลงเนี่ยนะครับ เพื่อเพิ่มหรือลด ผมก็เอาไว้ที่ 18 นะครับ ถ้าได้ค่าที่ต้องการแล้วก็กดเซตครั้งหนึ่งนะครับ เพื่อไปเซตในหัวข้อต่อไปนะครับ ก็กดไปเรื่อยๆนะครับ มันก็จะเป็นหัวข้อไล่ตามตรงนี้นะครับผม วนไปนะครับ ก็กดกดกดมันก็จะวนไปวนไปเพื่อเซตนะครับผม สุดท้ายสมมติว่าเราเซตจนพอใจแล้วนะครับ ก็กดที่ตัวเซตค้างไว้ 2 วินาทีนะครับ ขึ้นคำว่าแอป ตอนนี้เครื่องก็จะบันทึกค่าที่เราเซตไว้นะครับ การ set up ก็ประมาณนี้นะครับผม เดี๋ยวต่อไปผมลองเอาเครื่องไปใช้กับตู้เย็นดูนะครับ
ในกรณีที่เราใช้ตู้เย็นในการหมักเบียร์นะครับ เราจะใช้เฉพาะ option cooling นะครับ ส่วน heating เราไม่ได้ใช้นะครับผม
ก็จะเห็นว่าอุณหภูมิของตู้เย็นก็จะลดลงเรื่อยๆนะครับ ลดลงมาจนถึง 18 องศาเซลเซียส ตู้เย็นก็จะตัดการทำงานนะครับ หลังจากที่ตู้เย็นตัดการทำงานอุณหภูมิในตู้เย็นก็จะสูงขึ้นเรื่อยๆนะครับ จนถึงจุดที่ห่างจาก 18 องศาอยู่ 2 องศา ตู้เย็นก็จะกลับมาทำงานอีกครั้งหนึ่งนะครับผม ในที่นี้ก็คือ 20 องศานะครับ
โอเค สรุปนะครับ ตั้งแต่ผมใช้เจ้าเครื่องนี้มาก็รู้สึกว่าการ set up อุณหภูมิของตู้เย็นเนี่ยทำได้ง่ายขึ้นมาก ๆ เลยนะครับ ข้อดีของการ set up ผ่านแอปพลิเคชันได้ก็คือเราสามารถเปลี่ยนอุณหภูมิมันได้ตลอดเวลานะครับ แม้ว่าเราจะอยู่บ้านอยู่ที่ทำงานหรือว่าไปเที่ยวต่างจังหวัดก็ได้นะครับ เราสามารถรีโมทเข้ามาเพื่อที่จะ config ต่างๆ ของเครื่องตัวนี้ได้นะครับผม ซึ่งถ้าเปรียบเทียบกับตัวเก่าที่ผมเคยใช้นะครับ ก็ถือว่าตัวนี้ดีกว่าเยอะมากๆเลยนะครับ โอเค คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับผม ตัวนี้ผมได้มาในราคา 1,000 กว่าบาทนะครับผมก็ได้มาจากร้าน What Homebrew Shop นะครับ เพื่อนๆคนไหนสนใจเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ให้ด้านล่างด้วยแล้วกันนะครับผม โอเค มีคำถามอะไรก็สามารถคอมเมนต์กันใต้คลิปได้นะครับ หรือไม่ก็ไปกดติดตามที่เพจ Facebook BORN TO BEER นะครับผม มีอะไรก็สามารถ inbox เข้ามาพูดคุยตอบโต้กันได้นะครับ โอเคสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับผม